สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ เมื่อสาวปานทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เก็บของเล่นเก็บอะไรเสร็จแล้วนะคะ
กวาดกวาดพระพรมนะคะ
ตัว มินน้อยมาบอกว่าขออนุญาตเล่นนะคะ
อยู่กับความน่ารักของมินน้อยก่อนนะคะ
ขออนุญาตเทนะคะหัวซานนะคะไม่ดามาอยู่ตรงนี้บ่ไม่
ความน่ารักของน้องนะคะ ใครเห็นใครก็รักนะคะอยู่กับใครก็มีความสุข
ไม่มาอยู่ตรงนี้ไหม ใครเห็นใครก็รัก ใครก็ เมตตา นั่งอยู่สิแล้วจะเป็นหมอเลยเหรอ ไปฉีดยาให้แม่ดาแม่ดามาหาหมอเอาหมอนมานะแม่ดาเอาหมอนมา
ไหนไหนไหนอ่ะมา
นะให้มีน้อยฉีดยาให้
เอ้ยฉีดยาให้เบ๊ะหน่อยเลยเบ๊ะเหนื่อยจังเลย
เออ
เหนื่อยจังเลย
อืม ป้าปานก็เสร็จแล้วสาราใช่ไหม
นี่ เพิ่งมา จะเป็นลมแล้วโอ้เอาหมอนมาให้เหรอ
จะฉีดยาให้ใครบอกให้เอาหมอน
อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะฉีดตรงไหนดี
ฉีดยา
ฉีดยาตรงไหนดี
เล่นแล้วเก็บนะคะ ฉีดใส่ไหน
นี่นี่นี่ปวดขาต้องฉีดตรงนี้
ฉีดฉีดยาแล้วก็ป้อนข้าวด้วยนะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลยเพิ่งไปมา
โอ้โห ฉีดอย่างนั้นเหรอฉีดยาน่ะ
โอ้ยหายแล้วหายแล้ว
ว้ายจอมป่วนวันเฮ้ยวันนี้จะไปเซเว่นอีกไหมเนี่ย
หายแล้ว นี่ วันนี้ไปปล่อยกุ้งปล่อยปลามานะวันนี้นะ
วันนี้จะไปเซเว่นอีกไหมคะ ฮะ
ขอน้ำสักแก้วสิคะหิวน้ำจังเลย
อ้าว
ไม่เห็นมีน้ำเลย
อ้าวไม่มีน้ำเลยเหรอคะ
วันนี้จะไปเซเว่นอีกไหมคะ
โอ้เก้าอี้ใครนี่ทำไมน่ารักจังเลยไหน
มีน้อยนะเล่นแล้วก็เก็บนะ
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงหนูนั่งเก้าอี้โอ้โหน่ารักจังเลยนั่งเก้าอี้ อ่านี่นี่มีน้อย
โอ้ขอกระจกมาส่องหน่อยมิน มินขอกระจกมาส่องหน่อย
อ๋อมีน้ำเหรอลูก
กระจกวิเศษขาใครสวยที่สุดในปัตตภี
โอ้ยนี่ไง
มีน้
นี่ไงนี่หวัดดีค่ะเห็นไหมน่ารักจังเลยน้องอ่ะนั่งเก้าอี้ด้วยโหนั่งเก้าอี้ด้วยไหนเก้าอี้อีกอันนึงล่ะ
อืม อืม
ำมีน้ำเลย
นั่ง
โอ้ยขอหวีผมหน่อย
มาแต่งสวยให้เบ้หน่อยดิมาแต่งสวยให้เบ้หน่อยเร็ว
หวีอยู่ไหน เออ ป้าดาสวยไหม
แต่งสวยให้เบ้ดาหน่อย
ป้าดาสวยไหมแต่งให้ป้าดาสวยๆเลย หรือแต่งให้ป้าปานว่า
ครับทำไมน่ารักจังเลยเนี่ย
โทรศัพท์ใครมานะ
ฮะ
โทรศัพท์ใครมา
ของใคร
มองไม่ได้
ของปุ๊ ของป้าปุ๊
อ๋อป้าปุ๊บอก แต่งสวยให้ป้าปานหน่อยนะ แต่งเป็นไหม มาแต่งสวยให้หน่อยมาหวีผมให้หน่อยอะ
นั่งพักก่อนนะคะเพราะว่าแม่ดาเปิดน้ำใส่สปริงเกอร์อยู่นะคะ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยน
อ่ะมาหวีผมให้หน่อย
แต่งสวยให้แม่ดาเนี่ยแม่ดาก็อยากสวยนะ
จะแต่งสวยให้ใคร หวีผมให้หน่อยหวีให้แม่ดาหรือหวีให้ป้าปานเนาะ โอ้ยไม่ปล่อยผมออกเลยเหรอหวีน่ะปล่อยผมออกไหม ปล่อยออกไหม โอ้ยสวยหรือยัง สวยหรือยัง
เยอะๆ
สวยแล้วแม่ดาสวยยัง ให้แม่ดาสวยด้วย
ไปประมูล
สวยแล้วเอาใช่
เอาลิปสติกด้วย
นี่ชิติกเหรอ
ใช่
แดงยัง
แล้ว
แดงแล้ว อือหืออ่ะเก็บไว้ เอาอะไรอีก มีกิฟมีที่มัดผมไหม มีอะไรไหม ใครใครระบายสีนี่ คือคืน โอ้ กิฟกิฟกิฟใส่ยังไงวะ ใส่นี้เหรอ
แต่งสวยให้เบดาหน่อยเร็ว
อ่า ใส่แว่นตา อ่า
ได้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 
อ่ะใส่ให้หน่อย
ยายใส่ อ่าเด็บให้เบหน่อย
ใส่ให้ไม่ได้ เออ
เด็บให้หน่อยเด็บให้หน่อย
อ่ะใส่แว่น
นี่นี่ผมมันปกหน้า
ไหนล่ะ หมดยังกิฟนะ มาใส่ให้ป้าปานอีก
ได้ไหมนะ
นี่มาใส่ให้ป้าปานอีก เอาอะไรอีก
เอาน้ำชาไหม
น้ำชาเอาหนึ่งแก้วค่ะ
ป้าปานไม่กินน้ำชา
ไม่
อ๋อเอาโกโก้ดีมีไหมคะ
ไม่ อืม
ค่ะโกโก้หนึ่งแก้วค่ะ
ป้าปานจะทาแป้ง
โกโก้หนึ่งแก้วนะคะ
ได้เอาน้ำคง
เออเลยทำเลยทำให้กินเลย ชงชา
ใส่ไปเลย
อ้า
อืม
ว
ป้าดายก็จะกินยา
ไหนเนาะ
ก็เล่นกับมินน้อยนะ
อันนี้คืออะไรคะนี่
เอาอะไรเฉ
อันนี้คืออะไรคะนี่
ที่ปกตา
ที่สิบ ที่สิบบาท
ที่ปกตาเหรอ
ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอุ้ยหิวข้าวหิวข้าวเอาอาหารตามสั่งหนึ่งจานค่ะกะเพราไก่ไข่ดาวค่ะเห็นว่ามีขายอยู่ที่
นี่
ร้านอะไรนะร้าน
เอาไปก่อน
สมพรปากนะกำลังหิวพอดีเลย
นี่แก้ว
อยู่ที่ร้านสมพรปากมี
นี่แก
นี้
ว
มีอาหารตามสั่งเอากะเพราไก่ไข่ดาวนะคะหนึ่งจานค่ะอ่ะคุณแม่คะขานั่งสวยๆหน่อยค่ะคุณแม่คะคุณแม่คะนั่งสวยๆหน่อยค่ะ
อยู่กับมินน้อยนะคะ โอ้ย พื้นแห้งแล้ว
เอ อคุณแม่คะนั่งสวยๆหน่อยนะคะ
จะเอาน้ำน้ำก่อนนะ
อุ้ยอยากสวยแต่งสวยให้หน่อยสิเขียนคิ้วให้หน่อยสิ
ได้
เขียนให้ใครระหว่างป้าดากับป้าปาน โอ้แปดแฉกแล้วเนี่ย คิ้วแปดแฉกก็มานะคะ
สวยๆนะคะ
สวยไหม
สวย
โอ้ยสวยยังไหนไหน
แล้วเขียนให้ป้าปานไหม
เขียนให้เขียนให้ปานหน่อย
ไทย ไล่ไล่ไล่แทนห้อง
เขียนเขียนคิ้วให้ป้าปานหน่อยเร็ว
หรือจะเขียนให้ป้าปานไหม เดี๋ยวป้าปานดูก่อน
อ่ะใส่ถุงเท้าหน่อยถุงเท้าเหลือข้างนึงมันหายไปไหนข้างนึง
ไอทีใช่โอเคโอเคท่อน้ำ
ว้าวง่วงนอนแล้วเร็วๆหน่อยค่ะโกโก้ง่วงนอนแล้ว
นี่
ได้แล้วเหรอคะ
มินน้อยไม่ต้องทำหน้าปกเลยมาพอดีจังหวะ
นี่ นี่
พอดีได้น่ารักเลย
เออ น่ารักเลยเนาะ
อ่า มาสอง
นี่คือน้ำโค้ก
โอ้ยชื่นใจชื่น่ใจ
ชื นใจ
ทีพีโกโก้
ชื่นใจ
หนึ่งแก้วอยู่แล้ว
ข้าว เดี๋ยวข้าวจังเลยมีจานไหม
นี่ไงเอ้าเสร็จหรือยังกะเพราไก่ไข่ดาวนะ
อืม
เสร็จยังคะเสร็จยัง
เปิดน้ำไปข้างหน้าวะ
จ้าจ้าเสียเถอะ
บ่ได้เห็นน้ำเขาเห็นน้ำไหล
ว้าวจานนี่นะ
อ๋อเห็นเครื่องมันทำงานเออค่อยเปิดสปริงเกอร์อยู่
เอ๊ะ ไม่ถึงน้ำ
หิวน้ำอืม
วันนี้ก็สามสิบเก้าองศา
เอาเ
ฮ้อน
บอถึงสิบเจ็ดเลยเหรอ
ทน้ำ
ฮ้อนบ่มันเนี่ย
ถึงสิบเจ็ดนาฬิกาเลย
ฮ้อนนะบ่
จ้ะจากบ่ายโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
โอ้
ไม่ใช่
เอออันนี้ทำไมมันหมุนได้ล่ะ นี่นี่ โอ้มันหมุนได้ด้วย เออ โอ้ยไปแล้วเอา โอ้ ดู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 
พันอะไรคะ
อุ้ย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 
น้ำหก น้ำทำน้ำหก
ห้ามทำน้ำหกเลย
ป้าก็ไปหากินน้ำก่อน
นี่ค่ะ
เดี๋ยว
อุ้ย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 
เอานี่ไปเก็บก่อน อยู่กับแม่ดารอนะ
นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ โอ้อยู่ตรงนั้นศาลามันเก็บเลย
จะไปดูเดี๋ยว
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอันนี้น่ะนี่ นี่ อันนี้เนี่ยทำไมน่ารักจังเลย อ่าใครเทลงคนนั้นเป็นคนเก็บเด้อ เด้อ
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่เหรอคะโอ้ยกระจก ไม่เห็นเลย กระจกอันนี้ทำไมไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ ฮะเห็นตัวเองไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมสวยยัง
ไปหาแม่ชูก่อน
ไปไปอ่ะ อันอันนี้นี่บ้าน
โอ้ยปวดแข้งปวดเข่าปวดขา อันนี้นมใครเนาะนี่นมใครเนาะนี่
นมหนู
หรอคะ
ได้ที่ค่ะ
แล้วหนูจะกินตอนไหนคะ
อะไร
แล้วหนูจะ กินตอนไหนคะ
อันนี้นม เจ๊ อันนี้ เป็นหม้อ
นะคะ มันคืออะไรคะ
เป็นที่ฉีก นี้
คืออะไรคะ
อันนี้หมี แก้ว
นะคะ
อันนี้มันเป็น เป็นปลาปลา
มันเป็นอะไรคะ
อันที่เป็นทอดเนี่ย อะไร
อ่าทำไมไม่มีรูปสวยเลย
หกเจ็ดแปดเก้า อุ้ยอยากกินพิซซ่า
เหรอคะ
ใช่
ไหนไหนอยู่ไหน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  มีน้อย
นี่
รางรางวัลใหญ่ออกอะไรคะ
นี่
ฮะหึ รางวัลใหญ่ออกอะไรบอกแม่ดาหน่อย
อะไรดีอะไรดี
บอกแม่ดาหน่อยสิคะ แม่ดาจะได้ไปซื้อที่
นี่
โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายมีน้อย
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยลูก
โดนัท